ชาวราศีมังกรให้กับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินช่วงเดือนกรกฎาครับเข้าเดือน 7 แล้วนะครับเงินกับงานเป็นอย่างไรบ้างมาดูเรื่องของการงานก่อนนะครับดาวการงานคือดาวพระศุกร์นะครับเป็นตัวแทนดาวพระศุกร์ของคนราศีมังกรแล้วก็ช่วงขวบเดือนนี้มันเป็นช่วงอาจจะช่วงต้นเดือนนะครับอาจจะอยู่ดูวุ่นๆหน่อยอาจจะมีเหตุปัจจัยให้ดูวุ่นวายนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็นัดไม่ค่อยเป็นนัดแล้วบางทีอาจจะมีเหตุให้แบบจบนะครับกับโปรเจกต์บางสิ่งที่เราแบบทำไว้นะครับหรือว่า เรียกว่าดำเนินการ ในระยะหนึ่งแล้วรอให้มันจบมันก็จะจบในช่วงประมาณ ต้นเดือนนะครับหรือว่าไม่เกินกลางเดือนแหละแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับผมมองว่าตั้งแต่ช่วงเลยต้นเดือนมาหน่อยหนึ่งแล้วดวงเริ่มเด่นแล้วนะโอกาสที่จะมี รายได้พิเศษมีโอกาสที่จะมีจ็อบหรือว่างานที่แบบโอ้โหแบบทีๆรัวๆเลยนะฮะงานแบบไม่ให้เราได้พักผ่อนเลยเนี่ยมันมารัวๆนะครับจะดูแลร่างกายดีๆนะฮะคือหนึ่งนะครับมันมีงานประจำที่เราทำอยู่มันจะมีการเพิ่มนะครับเพิ่มตัวเนื้องานเพิ่มมากขึ้น2นะครับมีงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าจะเดินทางบ่อยขึ้นนะครับไม่ว่าจะไป เรื่องของงานประจำหรือว่าจะเป็นเรื่องของจ็อบพิเศษแล้วก็มันมีการนัดหมายกับคนนะฮะกับเพื่อนฝูงหรือคนหลายๆกลุ่มเพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันต้องหมุนเงินพอสมควรนะครับและข้อดีนะครับในช่วงนี้คือ connection จะช่วยเหลือเราได้หรือคนรู้จัก จะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นช่วยโดยตรงหรือให้คำแนะนำหรือช่วยทางอ้อมนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ connection หรือคนรู้จักเรานะครับยังพอพึ่งพาอาศัยได้นะฮะแล้วก็เรื่องของการงานในช่วงนี้นะครับการเจรจาติดต่อต่อรองช่วงนี้เด่นเป็นพิเศษนะครับดาวคำพูดวาจาการพูดหรือว่าการติดต่อนะครับอะไรด้วยตัวเองประสบความสำเร็จนะครับมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของเรียกว่าผู้ใหญ่นะครับใช้ไว้วานให้ทำอะไรบางอย่างหรือว่ามีโอกาสที่จะไปช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าใครที่เดือดร้อนหรือว่าผู้ใหญ่ที่เขาขอให้เราช่วยช่วงนี้เลยแบบเป็นภาพลักษณ์ดีนะ คนก็นึกถึงแล้วเราก็ไปช่วยเหลือเขาได้แล้วก็ประการต่อมาครับช่วงนี้หมุนเงินหนักหน่วงหน่อยนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครัวเรือนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับในบ้านช่องของเราค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับคนที่รักรวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะครับที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นช่วงเดือนนี้ ผมมองว่าเงินจะไม่เหลือเก็บเลยนะไม่รู้ว่าเงินเข้าแค่ไหนนะฮะมันจะไม่เหลือเก็บมันจะมีการใช้นะครับมากกว่าปกติแต่ว่ามันยังหมุนได้ทันแต่ถ้าใครแบบเดือดร้อนเรื่องการเงินณวันนี้ยังไม่รู้จะหาเงินจากไหนเลยนะครับมันมีโอกาสที่จะได้รับเงินพิเศษในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือคาดหวังเรื่องการเงินได้แล้วก็ประการต่อมาครับมันมีดวงได้เงินฟลุกๆด้วยนะฮะดาวของเรียกว่าเงินฟลุกๆบางคนอาจจะนึกถึงแต่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่บางคนค้าขายไงฮะเพราะฉะนั้นบางทีมันมีลูกค้าเก่าๆกลับมาลูกค้าใหม่แบบ ที่เราไม่คิดว่า จะมานะฮะหรือว่าจะสั่งออเดอร์ขนาดนี้เนี่ยโอเคนะครับมันจะมีออเดอร์ที่แบบเซอร์ไพรส์เลยนะฮะก็ทำให้ชื่นใจเลยแหละแล้วก็ประการต่อมาครับดาวพระเกตอยู่ในเรือนการเงินนะครับในช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นเงินหมุนแล้วหมุนหนักหน่วงด้วยนะคือมันไม่ให้เหลือเก็บอย่างที่บอกนะครับแล้วมันมีรายจ่ายแบบจุกจิกเพียบเลยนะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับส่วนตัวหรือว่าเจอของที่ถูกใจมานานแล้วอยากซื้อค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้อยู่ดีก็โผล่มาเฉยเลยนะแล้วค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับบางทีเกี่ยวกับเรื่องรถอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าบางทีจะมีเรียกว่า ค่าใช้จ่ายสังคม มันมีดวงของการไปไหนกับคนรู้จักหรือว่ามีการรวมกลุ่มกันเพราะฉะนั้นโอ้โหเงินนี่แทบไม่เหลือนะครับวางแผนดีๆแล้วกันนะต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะช็อตนะครับในช่วงปลายเดือนได้ฉะนั้นช่วงนี้นะครับหรือว่าช่วงครึ่งเดือนแรกพยายามดึงเงินสดให้อยู่กับเรานานที่สุดนะครับแล้วเงินใหม่คือสิ้นเดือนถ้าเงินจะออกนะครับแล้วเงินเก่าเวลาระยะเวลาที่มันเก่ากับใหม่มันอยู่ใกล้เคียงกันมันก็เลยไม่ช็อตนะครับแต่ถ้าคุณรีบใช้ในต้นเดือนนี่กลางเดือนคุณจะหมดแล้วนะฮะฉะนั้นนะครับก็ต้องเตือนเรื่องการเงินการใช้เงินขวบเดือนนี้ระวังเป็นพิเศษนะครับและประการต่อมานะครับจุดเด่นช่วงนี้คือเรื่องของการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองนะครับหรือว่าทำอะไรหวังผลเรื่องของงานและเงินอันนี้เด่นมากสำเร็จนะฮะหรือตามเรื่องตามงานนะฮะหรือว่ายื่นหนังสือเนี่ยหรือบางอาจจะเป็นเรื่องการกู้ยืมอะไรก็ตามนะครับแนวโน้มจะสำเร็จด้วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับมันเป็นช่วงที่มีวิธีนะครับที่จะหาเงินหรือหารายได้พิเศษนะครับบางทีอาจจะมีจ็อบเก่าๆที่เคยทำมาหรือมีคนช่วยเหลือนะฮะหรือบางทีอาจจะมี ก็เรียกว่ากู้ยืมนะครับบางคนอาจจะเอาของไปแปะโป้งไปจำนำคือมันมีวิธีอะไรก็ตามที่จะ ให้เราพ้นวิกฤตนะครับจำไว้นะฮะถ้าสมมติว่าคุณเดือดร้อนเรื่องการเงินอะไรที่จะทำเพื่อให้พ้นวิกฤตก่อนได้ทำไปกันนะฮะอย่าเพิ่งคิดมากผมว่าคนนะฮะราศีเนี้ยช่วงเนี้ยแก้ปัญหาเป็นวันๆไปก่อนก็จะดีถ้าไปโหมองอีกสักครึ่งปีจะเป็นยังไงอีก1ปีเป็นยังไงบางทีมันถึงเวลานั้นนะฮะเรียกว่าโจทย์นะครับในการแก้ปัญหามันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับมีโชคฟุกๆอย่างที่บอกนะครับมันเป็นโชคที่เราคาดไม่ถึงนะอย่างที่บอกเขาว่าบางที1เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือ2ครับบางทีเรื่องการค้าขายแล้วก็3นะฮะมีคนช่วยเหลืออาจจะช่วยเงินโดยตรงหรือทางอ้อมทางใดทางหนึ่งนะฉะนั้นคนราศีมังกรนะครับช่วงขวบเดือนนี้เด่นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีผลสำเร็จหลายๆเรื่องดีกว่าเดิมที่ผ่านมานะครับแต่ว่างานเอาจริงๆโคตรเหนื่อยเลยนะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนครับและเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะต่อยอดนะครับในสายงานที่เราทำอยู่ได้ด้วยดีครับแต่ระวังคนเข้าใจผิดด้วยนะฮะนี่คือเรื่องราวของคนราศีมังกรครับกับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินช่วงเดือนกรกฎาคมครับขอให้โชคดีมีความสุขนะฮะเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ